ครับวันนี้เราจะปฏิบัติหน้าที่กันมี 2-3 เคสด้วยกันนะครับเราได้รับแจ้งจากคุณก้องสหรัฐครับว่ามีชาวบ้านนะครับในซอยบงกช 41 นี้น้ำท่วมมาเป็นเวลาประมาณ 1 เดือนแล้วนะครับไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาเลยประชาชนที่ยังอยู่ข้างใน 40 หลังคาเรือนนะครับก็เลยขอถุงยางชีพ 40 ชุดแต่ผมเลยติดมาประมาณ 100 ชุดแล้วต่อไปเราจะไปที่นครนายกรังสิตธัญบุรีแจ้งว่ามีคนไข้นะครับต้องการที่จะไปที่โรงพยาบาลโดยด่วนนะครับผู้พันเบิร์ดบอกว่าขอให้พี่บินไปรับคนป่วยออกมาให้โดยเร็วที่สุดเสร็จแล้วช่วงเย็นๆค่ำๆตอนนี้น้ำทะลักเข้าไปถึงสุขุมวิท 50 นะครับแล้วก็แถวจรัญสนิทวงศ์79 34 41 65 ตอนนี้น้ำเต็มให้เราไปประสานงานหรืออพยพคนเราก็จะไปที่ขอร้องมานะครับภารกิจวันนี้เราน่าจะเสร็จอยู่ประมาณสักเกือบตีหนึ่งวันนี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับฝนก็ตกปกติผมแจกของมาเนี่ยเป็นเดือนไม่เคยตกเลย นะครับแล้ววันนี้มีน้าชายของคุณก้องบอกว่าพบจระเข้
เอาว่าเห็นแต่โหนกจมูกนะฮะแล้วก็หัวหน่อยหนึ่ง แล้วก็หางก็อยู่ประมาณนี้ที่โบก
2 เมตรได้ไหมประมาณ
ผมกะว่าไม่ต่ำกว่า2 เมตรหมู่บ้านพฤกษา2 ตัว ยังจับไม่ได้ล่าไม่ได้
ไม่มีใครมาเรื่องจระเข้ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีฮะไม่มี
ผมก็เลยคิดว่า ถ้าเรายังมีเวลาเหลือพอนะครับ เราจะมาลองจับจระเข้ดูกันไหมเรารอสักพักหนึ่งให้ฝนมันซาซาแล้วเราก็ออกกันครับผม คนที่น้ำยังไม่ท่วมนะครับอย่าประมาทนะครับเพราะว่าน้ำมาเข้าถึงทุกพื้นที่ซื้อแก๊สปิกนิกซื้อแก๊สที่เป็นถังแก๊สนะเตรียมไว้เลยนะครับเตรียมกาต้มน้ำอาจจะเป็นพวกบะหมี่สำเร็จรูปอาจจะเป็นทำกับข้าวกินเองด้วยแก๊สกูต้องเตรียมไว้พร้อมอาจจะมีน้ำแข็งสักถังหนึ่งนะครับแช่พวกปลาพวกหมูอะไรต่างๆซึ่งสามารถประทังชีวิตได้ประมาณสักอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์เราจะได้ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นเราช่วยตัวเองได้ เราทำงานกันตั้งแต่เช้ายันกระทั่งตีหนึ่งตีสองเราได้สิ่งพวกนี้มาเนี่ยทำให้เรามีพลังและกำลังมั่นใจมากว่าพลังในการทำงานของเราไม่หมดครับขอบคุณมากครับบริษัทที่มามอบให้เราขอบคุณมากขอบคุณมาก แต่วันนี้เราก็ถือว่า ได้ผลงานที่น่าพอใจครับนะฮะเพราะว่าเราเอาของน่าจำนวนไปประมาณสัก 60-70 ชุดเนี่ยเราก็แจกให้กับพี่น้องที่ไม่ได้จริงๆนะครับในซอยต่างๆนะครับเราก็ได้ขนของนะครับจากวัดแสงนะครับเอาไปให้พระซึ่งไม่มีใครออกมาเอาเลยนะครับคือพระเขาสั่งซื้อแล้วพระที่นั้นมาฮะอยู่กันประมาณสัก 20-30 รูปแต่ข้าวสารก็หมดทุกอย่างหมดนะครับแล้วนี่ก็สั่งซื้อรถมันเข้าไปไม่ได้ต้องใช้เรืออย่างเดียวแล้วเรือของชาวบ้านเนี่ยก็ประมาณ ลำไม่ใหญ่ที่ไม่ได้เรือเรา2ลำนะครับบรรทุก2ลำปุ๊บเข้าไปขนให้หมดเลยเดินทางจากตรงนี้ไปนะครับถึงวัดเนี่ยประมาณ7กิโล เดินทางเราใช้ ประมาณสักเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะว่าฝนตกพายุพัดกระหน่ำโอ้โหฟ้าร้องระหว่างทางนี้พยายามตลอดเลยว่าอย่าให้มีอะไรที่มันเกิดขึ้นถ้าเรือร่มมาเมื่อไหร่แล้วเนี่ย สิ่งไอ้ผมพวกเรามันมีชูชีพแต่ข้าวของของพระนี่ครับจะไม่ได้ฉันไม่ได้ทำกัน แล้วสุดท้ายก็ไปถึงวัดนะครับโอ้โห พระก็ดีใจนะครับเราก็ดีใจได้ขนของไปให้ที่ทางวัดนะครับตอนนี้เพิ่งออกมา ระหว่างออกมาเราก็ได้รับคนโดยสารตามทางมาส่งหน้าปากซอยก่อนเข้าไปก็รับคนจากข้างนอกเข้าไปส่งข้างใน วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ภารกิจเราถือว่าสำคัญมากๆเหมือนกันก็ถือว่าอีกอย่างที่เราไม่ได้ทำก็คือคนป่วยก็ไม่เป็นไรครับถือว่าตอนนี้ก็ น่าจะทุกคนน่าจะอ่อนเพลียกันแล้วก็ว่าฝนด้วยทั้งฝนทั้งแดดกลางวันนะครับเดี๋ยววันนี้คงกลับไปกินยาแล้วพรุ่งนี้เช้าลุยต่อครับ